ขวา ให้ชิดกับรองเท้าเข้าไป ทำให้เป็นความเคยชินไปเลย เวลาที่เราไปสอนเด็กแล้วเด็กมันจะทำถูก ฟัง วิ่ง ตามระเบียบพัก ท่านจะเห็นว่าวันนี้ รองผู้กำกับไม่อยู่สักท่านเดียว คนที่ทำหน้าที่ตรวจ สุขภาพวันนี้ก็คือนายหมู่ ผลการปฏิบัติให้เหมือนกัน พอครูบอกว่า นายหมู่ ตรวจสุขภาพฟันวันนี้จะตรวจสุขภาพฟัน การปฏิบัติ เมื่อ นายหมู่ ไปยืนตรงหน้าเขาแยกเขี้ยวออกมาให้เขาเห็นฟัน อย่าแยกเขี้ยวจนคนสุดท้ายยังแห้งอยู่ นะครับวิธีการปฏิบัติ เมื่อครูบอกว่า เชิญ นายหมู่ตรวจสุขภาพฟันให้ชิดเท้าทั้งพร้อมกันสองคน หนึ่งนายหมู่สองรองนายหมู่ นะ นายหมู่กับรองนายหมู่ชิดเท้าพร้อมกันพร้อมกับทำอาวุธต่อผู้กำกับ เสร็จแล้วมือลงนายหมู่ก้าวมาข้างหน้า3 ก้าว แล้วกลับหลังหันจังหวะเดียวกัน รองนายหมู่อ้อมไปข้างหลังมาทำหน้าที่แทนนายหมู่ พอรับทราบไหมครับพอเข้าใจไหมเอาทดสอบ นะ ทดสอบ ขอเชิญนายหมู่ตรวจ สุขภาพฟัน จิตเท้า เฉพาะนายหมู่กับรองนายหมู่เท่านั้น เอาไปไม่เข้าใจอย่าเพิ่ง ขอเชิญนายหมู่ตรวจสุขภาพฟัน
ฮึบ
จิตเท้า
อืม
ก้าวมา3 ก้าว 1 2 3 รองนายหมู่
สองสามเจ็ด
มาทำหน้าที่แทนเขายังไม่ไปไหนอย่าเพิ่งตรวจเดี๋ยวให้ยืนอยู่ตรงหน้าเพื่อนก่อน เดี๋ยวคุณซ้อมอยู่ซ้อมเฉยๆ อันนี้ซ้อมเฉยๆนะครับ อันนี้ วิธีการแบบนี้นะครับนายหมู่กับหลังหัน กับหลังหันนี่แหละที่ทำหน้าที่แทนรองผู้กำกับล่ะ เอากลับที่เดิมกลับที่เดิมครับทีนี้เอาจริงละ ตามระเบียบพักไว้ครับตามระเบียบพักไว้
ขอทางขอทางขอทาง
เอานัดหมายหมู่บริการ เป็นหมู่สิงโตเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ทำหน้าที่ทั้งวัน กองตรง หมู่บริการทัพธงชาติ อะไรครับ3 คนเหรอ ผิดหยุด หมู่บริการชักธงชาติสองคนยกมือเกี่ยงกันอยู่ มือลงนำร้องเพลงชาติยกมือ มือลงครับนำสวดมนต์ยกมือ ไม่มีสำนักแม่ชีแม้แต่คนเดียว ผู้บริการชักธงชาติสองคน อย่าถือคนเดียวอย่าถือคนเดียวไม้พองอ่ะสอง แบ่งเพื่อน สามเก้า ชิดเท้า ไกล ค่อย ดึงให้มันพอดีกับเพลง เอารถธงชาติปัญญาวุฒิ เรียบอาวุธ ถอดหมวก กระโจมหมวกครับหันไปทางซ้ายมือตัวเอง หันให้ถูก นะครับใครที่หันผิดหันให้ถูก
อืมเดี๋ยวมือสอด
ผู้ แทนหมู่บริการนำสวดมนต์ สงบนิ่ง สวมหมวก กลับมาอยู่ในท่าตรงนะครับ กลับมาอยู่ในท่าตรง ระเบียบพัก นะครับ สำหรับวันนี้เป็นการตรวจสุขภาพฟัน ขอเชิญ นายหมู่ตรวจสุขภาพฟัน จับหลังหันทางขวาไปเลยรอเลย นายหมู่มาทำหน้าที่แทนรองนายหมู่สั่งรายงานเหมือนหมู่เช้าเนี่ย รองนายหมู่รายงานชื่อหมู่ตัวเอง
เสือตรง
สั่งดัง
วันทยาวุฒิ
ลดมือลง
ลดมือลง
เธอน่ะไม่ต้องบอกเธอน่ะลดมือลงคนเดียวเธอนะ ทำขึ้นมาก่อนทำขึ้นก่อนลงทำขึ้นก่อนทำขึ้นก่อนให้ถูก
ทำช้าๆให้แน่นอนนะครับเน้นคำสั่งให้แน่นอน
ลดมือลง ก้าวไปหนึ่งก้าว ครับทำขึ้น หมู่เสือพร้อมจะรับการตรวจแล้วค่ะ
หมู่เสือ
พร้อมจะรับการตรวจแล้วค่ะ
พร้อมจะรับการตรวจแล้วค่ะ
ลดมือลงถอยออกมา สั่ง
วิธีการตรวจนะครับให้นายหมู่ก้าวไปข้างหน้า
ทำขึ้นทำขึ้น เธอลดเข้ามาให้สุดสิลูกมือเธอนี่ตึงให้สุด
ให้เข้าใกล้กับ เมื่อรายงานเสร็จแล้ว
ขึ้นมาแล้วก็
ให้เดินเข้าไปข้างหน้าหนึ่งก้าว
เรียบอาวุธ
เรียบอาวุธ
ครับ ลองในหมู่ก้าวมาหนึ่งก้าว ครับเอาตรวจอะไรเมื่อกี้ใครตรวจอะไร
ยิ้ม
ตรวจยิ่งฟันให้เขา
ตรวจฟันนะครับเขาตรงตัวเองค่อยยิ้มนะครับ
ทำยังกลุ่มนี้ทำยัง
ไปตรงไปยิ้มรอ มันจะแห้งซะก่อน
ไปพร้อมกันเด้
ยิ้มยิ้ม
รองในหมู่ที่มาทำหน้าที่แทนในหมู่ให้เดินตามในหมู่ไปเรื่อยๆทีละก้าวสไลด์ไปทีละก้าว นะครับ เสร็จแล้วไม่มีการไปข้างหลังฟันไม่มีอยู่ข้างหลังไม่มีนะครับฟันไม่มีอยู่ข้างหลัง เดินกลับที่เดิมเลย
ซ้ายหัน
แล้วไปยืนอยู่ตรงหน้า
หันทั้งสอง เดินตามไป
คนที่ทำในหมู่ให้รายงาน เลย
มา คอยรายงาน
บอกหมู่ตัวเองเพื่ออะไรขอขอบคุณค่ะครับ
รายงานขอบคุณ
รายงานออกก่อน
ตรงอยู่แล้วสั่งวัทยาหัตพัทยาวุธเลย
ไม่ต้องก้าวนะรายงานตอนรายงานไม่ต้องก้าวนะครับรายงานออกอ่ะ
หมูนกยูงขอขอบคุณค่ะ
อยู่กับที่
ระเบียบพัก
อยู่ในท่าตรงนั่นแหละ
กลับหลังหัน
เอาเสร็จแล้วเอา หันหน้ากลับมาเสร็จแล้วหันหน้ากลับมาเฉพาะในหมู่ตัวจริงอ่ะ อธิบายการรายงานผู้กำกับ ให้เริ่มจากหมู่บริการ หมู่บริการจะมายืนห่างจากผู้กำกับ69เชิญได้หมู่สิงโตมาก่อนเลย ยืน เป็นแถวหันหน้าหน้ากระดานหันหน้ามาทางนี้ ยืนตรงโน้นอ่ะ หันหน้ามาทางผมเนี่ย เอาหมู่ต่อไปมา ทำก็จะ มันจะหัดก่อนทำวัญวุฒิก่อนค่อยกลับมา เร็วมาถึงแล้วทำวัญวุฒิคิดไปคิดไป มาถึงแล้วทำวัญวุฒิต่อผู้กำกับ ครับมา ขยับไปครับขยับครับ ทำวัญวุฒิครับมาถึงแล้วทำวัญวุฒิ ต่อไป เอาระเบียบพักไว้ ต่อไปการปฏิบัติต่อไปก็คือให้รายงานทีละหมู่การรายงานทีละหมู่เริ่มจากหมู่สิงโต นะครับหมู่สิงโต ยวุฒิก้าวมา ก้าวรายงานมาหันหน้ามาทางนี้
ผมนายหมู่สิงโต ได้ทำการตรวจฟัน
เอาพูดง่ายๆว่าข้าพเจ้าได้รับมอบหมายจากผู้กำกับ ให้ตรวจฟันหมู่สิงโตปรากฏว่า นั่นเอง
ปรากฏว่าสภาพฟันสวยงามทุกคนนะครับ
สวยงามก็สวยงามเอา ลดมือลงถอยหลังไป ขึ้นอีกทีจังหวะที่ขึ้นจังหวะที่ขึ้น จังหวะที่ขึ้น ถอยหลังไป เดี๋ยวนะครับ ทั้งหมดอยู่ในท่าตรงแถวตรงมันจะได้ง่ายขึ้น เริ่มใหม่สิงโตรายงานใหม่ก้าวมา ก่อนออก
ผมนายหมู่สิงโตได้รับ มอบหมายจากผู้กำกับให้ไปตรวจฟัน ปรากฏว่า ฟันสุขภาพดีทุกคนนะครับ
ลดมือลงครับ ก้าวไป จังหวะที่ขึ้นวันจะหัดอีกวันจะวุฒิอีกครั้งหนึ่งนายหมู่คนต่อไปขึ้นพร้อมกัน ครับ มือลงแล้วก้าวมาก้าวมา ขึ้นรายงาน ขึ้นขึ้นขึ้น
ข้าพเจ้าได้รับคำสั่งจาก
รับมอบหมาย
รับมอบหมายจาก
ผู้กำกับครับ
ให้ตรวจสุขภาพฟันของหมู่ไก่ฟ้าผลปรากฏว่าสุขภาพฟันแข็งแรงและดีมากค่ะ
ลดมือลง ถอยหลังขึ้นพร้อมกันสองคนสองคนเฉพาะสองคนครับ เดินขึ้นมา
ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายจากผู้กำกับให้ไปตรวจกลุ่มช้าง
หมู่
ช้าง ปรากฏว่าฟันขาวสะอาดทุกคนค่ะ
มือลงครับ ขึ้นพร้อมกันสองคน
ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายจากผู้กำกับให้ตรวจสุขภาพฟันหมู่นกหัวขวาน สวยสวยดีทุกคนค่ะ
ขึ้น
ตามที่ได้รับมอบหมายจากผู้กำกับให้ไปตรวจสุขภาพฟันหมู่วัว ผลปรากฏว่าสุขภาพฟันดีทุกคนค่ะ
ขึ้นพร้อมกันสองคน เดินมา
จากที่ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้ตรวจสุขภาพฟันของ หมู่เหยี่ยว ผลปรากฏว่าสุขภาพฟันสวยขาวสะอาดและแข็งแรงดีทุกคนครับ
มือลงถอยไป ขึ้นพร้อมกันสองคน
จากที่ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้ไปตรวจฟันของหมู่กวางผลปรากฏว่าทุกคน ฟันสะอาดสวยทุกคนค่ะ
ขึ้นพร้อมกัน เดินมา
ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายจากผู้กำกับการให้ไปตรวจ
กลับเฉยๆไม่มีการ
ข้าพเจ้า ได้
รับมอบหมายจาก
ได้รับมอบหมายจากผู้กำกับ ให้ไปตรวจสุขภาพฟัน ของหมูนกเค้าแมว ผลปรากฏว่าสุขภาพฟัน ทุกคน แข็งแรงดีค่ะ
มือลงแล้วถอยหลังไปขึ้นพร้อมกัน ขึ้น ก้าวมา
ตามที่ได้รับมอบหมายจากผู้กำกับ ให้ตรวจสุขภาพฟันหมูเสือ ผลปรากฏว่าสะอาดดีค่ะ
ตามที่ได้รับมอบหมายจากผู้กำกับให้ไปตรวจสุขภาพฟันหมู นกยูงผลปรากฏว่าสะอาดดีค่ะ
พอตรงนี้ก้าวขึ้นไปก็จะทำความเคารพอีกครั้งหนึ่งทั้งหมดพร้อมกัน ลงครับกลับหลังหันเลย ตามหูตัวเองเลยวิ่ง คนที่ทำหน้าที่เป็นในหมู่ก็กลับ ไปทำหน้าที่เป็นรอง เหมือนเดิม อันนี้คือขั้นตอนในการตรวจนะครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนในการ เล่นเกมหรือร้องเพลง กองตรง กองแยก